แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร แม้ในวันพรุ่งนี้มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ต้องการให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นเพียงไหน จะไม่บ่นสักคำไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเชิดชูศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง หากยังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มีวันตาย สู้ สู้ครับ
เอาไปแบบเป็นร่างก็มี เอาไปแบบเป็นชิ้นส่วนก็มี
มีทุกแบบ มีเอาแบบไหน มีทุกแบบ
ก็ ขออภัยนะพี่น้องทั้ง แปดพันสองร้อย คนนะถ้าผมพูด อย่างหนึ่งอย่างใดผิดไปนะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย บางคำพูดนะพวกผมก็พูดไม่ได้ทหารทุกคนพูดไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเรามีกฎระเบียบมีวินัย พูดไม่ได้ ถ้าพูดไปผิด เพราะเราอยู่ใต้ภายใต้กรอบกฎหมาย ของรัฐไทย ของประเทศที่เรารักและเคารพและหวงแหน
มันอุตส่าห์ตีมาได้เรามาทำเสียหมด เรามาขายชาติกันเองโอ้ไร้สาระ พวกคอร์รัปชันนะตัวดีพวกนั้น น่าจะยิงตาย
พูดไม่ได้พี่น้องอย่าพูดแบบนั้นไม่ได้ เราพูดได้แต่ว่าพูดได้ถ้าพูดแล้วเป็นภัยต่อเราอย่าพูด เดี๋ยวเราจะเดือดร้อน
พวกคอร์รัปชันมันก็ไม่
ก็ สวัสดีนะครับพี่น้องทั้ง
เรา
แปดพันแปดร้อย คน
ฮะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง
แปดพันแล้ว
ที่เข้ามานะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทหาร ทหาร
อยู่แดนไหน
ที่อัดอั้นตันใจนะครับ ผมรับไม่ได้ที่ที่เราจะเสียแผ่นดิน ใช่ครับ เจ็บ ผมมั่นใจนะครับไม่ใช่แต่ผมคนเดียวนะทหารทั้งประเทศนะ ก็จิตใจเหมือนผมนะ รู้สึกเหมือนผม
โอ้ย
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณ นั่น พี่พี่ทหารก็อยู่บนไลฟ์นะ ความรู้สึกผมกับพี่น่าจะเหมือนกันณตอนนี้นะ ชีวิตเพื่อนเรา ชีวิตน้องพี่ ที่เสียไป ผมคิดมาตลอดนะครับ ว่าผมเกิดมาเป็นทหารผมได้ทดแทนคุณแผ่นดิน ได้ทำงานเพื่อแผ่นดิน และผมก็เปิดดู คลิปที่บอกว่า เราเกิดมาบนผืนแผ่นดินนี้ได้ทำอะไร ให้กับผืนแผ่นดินนี้บ้าง หนึ่งชีวิตของเรา ความภาคภูมิใจ ที่ได้ทำเพื่อแผ่นดินนี้ เราเสียชีวิตไป เราได้สร้างอะไรไว้ผืนแผ่นดิน บ้านเกิดเมืองนอนเรา ผมภูมิใจตลอด ผมได้ใส่ชุด ที่ พระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน ทำงาน เพื่อพระองค์ท่าน ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน มันเจ็บปวด ทำไมทหารถึงยอมแลกชีวิต ก็เพราะแบบนี้ครับเพราะเราอุดมการณ์เดียวกัน สิบปีแล้วครับ เกือบสิบปีแล้วที่ผม ไม่ร้องไห้อยู่ในใจแบบนี้
มันสะอึกในใจ
มันเจ็บนะร้องไห้น้ำตาไม่ไหล ขอบคุณครับขอบคุณ พี่น้องนะครับที่ส่งกำลังใจ ผมไลฟ์พี่น้องอยู่กับผม